สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องรันจวนเพจท่องเที่ยวและเดินทางนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรีนะครับเพชรบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวดงตาลลุงถนอมนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปคอยติดตามรับชมนะครับไปกันครับ วันนี้เราขับรถมุ่งหน้าสู่ ถนนเพชรเกษมนะครับเส้นลงใต้นะครับเพื่อนๆจุดหมายปลายทางของเราคือ สวนตาลลุงถนอมนะครับ เราใช้ ระยะทางรวมประมาณเก้าสิบกิโลนะครับจากราชบุรีถึงสวนตาลลุงถนอมนะครับไปกันครับเพื่อนๆไปติดตามรับชมนะครับว่า เกษตร ดงตาลเป็นยังไงนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับไปกันครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเพชรบุรี Welcome to เพชรบุรี จุดหมายปลายทางเราเหลืออีก สี่สิบสี่กิโลแล้วนะครับใกล้แล้วนะครับเพื่อนๆจุดหมายปลายทางเราเหลืออีก สามจุดห้า กิโลนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงสวน ต้นตาลสวนตาลลุงถนอมนะครับ เราก็ถึงสวนลุงถนอมแล้วนะครับสวนตาลลุงถนอมนะครับเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เป็นดงตาลอยู่ด้านหน้าเราเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับว่า ในสวนลุงมีอะไรบ้างนะครับ
ต้นตาล กว่ามันจะขึ้นเป็น
ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละห้าสิบบาทจ้า
เอาถุงหนึ่ง แล้วน้ำมาเนี่ยครับ
น้ำห้าสิบบาท
เอาน้ำด้วยครับ
น้ำขวดหนึ่งนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
พี่พี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า หมูหมูนะ ขาชกหลังไว้
ที่ต้องไปส่งป่ะ ไอ้เอาไอ้หมูต้องไหน
ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะไหมครับ
ตรวจเสาร์อาทิตย์จะเยอะจ้ะ
อ๋อวันธรรมดา
ก็มีแต่ก็มีบ้าง
อ๋อครับ
หนูนะเขาอะ ต่อไปส่งเขา ขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่ตั้งตาเสือแถวไปอยู่ อืม ไปส่ง
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนตาลลุงถนอมแล้วนะครับก็จะมีสินค้าวางจำหน่ายอยู่มีขนมนะครับมีขนมตาลมีน้ำน้ำตาล น้ำตาลโตนดนะครับเพื่อนๆแล้วก็อยู่ในสวนตาลเลยนะครับแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรนะบ้างนะครับไปกันครับ และนี่ก็เป็นบริเวณสวนตาลนะครับของลุงถนอมนะครับ อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับเพื่อนๆเป็นสวนเกษตรนะครับผสมผสานนะครับ ก็จะมีสินค้าวางจำหน่ายเป็นของชุมชนนะครับเอามาวางจำหน่ายที่สวนของลุงถนอมนะครับ ก็จะมีต้นตาลปลูกเรียงรายอยู่นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับในสวน เดี๋ยวจะพาเพื่อนเดินชมนะครับว่าในสวนมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปตรง ที่วางจำหน่ายสินค้านะครับ <laughs> เรารีบไปซื้อก่อนเลยนะครับขนมตาลเพราะว่ามีเหลืออีกแค่สองสามถุงเองนะครับ กลัวไม่ได้ชิมนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูตอนท้ายนะครับ พอดีเรารีบเข้าไปซื้อครับกลัวอดครับ เดี๋ยวพาไปเดินชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ ก็สวนตาล ก็จะปลูกแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับเพื่อนๆดูเลยครับ ทำเป็นสวนสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ครับที่เรียก ที่เรียกว่าที่ปีนต้นตาลนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไม้เรียกพระองค์นะครับ แถวบ้านผมแถวราชบุรีจะเรียกพระองค์นะครับ แต่อันนี้ทำจากเหล็กนะครับ ก็ดัดแปลงให้มัน ปลอดภัยขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีการปีนต้นตาลให้ดูหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆชมนะครับ อันนี้จะเป็นกระบอก กระบอกขึ้นไปขึ้นไปเก็บน้ำนะครับ น้ำหวานบนตาลต้นตาลนะครับ ในสวนก็เป็นสวนเกษตรนะครับ เชิงอนุรักษ์นะครับ แล้วก็เชิงท่องเที่ยวด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีการต้มน้ำตาลโชว์อยู่ด้านในตรงตลาดนะครับ ที่วางสินค้านะครับ บริเวณด้านในก็จะมีเปลนะครับ ให้เราได้นั่งพักผ่อนนั่งเล่นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมานะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมี มีจำนวนเยอะหน่อยนะครับ เมื่อกี้ถามป้าคนที่ขายของนะครับ ถ้าวันธรรมดาก็จะน้อยนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านในนะครับ ที่มีที่นั่งเล่นพักผ่อนนะครับ ก็จะมีน้องๆ ปีนด้วยนะครับ เราขี่รถเข้ามาจากถนนใหญ่ประมาณ สองร้อย เมตรได้นะครับ แล้วก็เลี้ยวตาม จี พี เอส มาเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ขายจำหน่ายสินค้านะครับ ก็บริเวณที่จอดรถก็มีกว้างขวางนะครับ ห้องน้ำห้องท่าก็มีนะครับเพื่อน เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ขายสินค้านะครับ
คงจะมาเจอองค์จริง มันก็พวกปลาเขานั่นแหละพวกปลากับหมู
ว่าก็ซื้อไปฝากเพื่อนเขาไล่
พวกปลากับพวกปลา
นี่เอีย ว่าใครจะมาบอกเจ้าอะ
แม่
เออ
ทำมาการค้าก็ดีไปเยี่ยมโอ้ย
เจ้า จอ มาแล้วจ้า จะทานแค่เราแน่ ไอ้จอไอ้จอ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวทยอยมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณสวนตรงที่จัดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งนะครับ เพื่อนๆที่ตรงสวนตาลนะครับ ของลุงถนอมนะครับ ก็จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับ ก็จะบอก เอ่อว่าตาลโตนดจัดเป็นต้นไม้ตระกูลใดนะครับ ตาลโตนดเป็นต้นไม้ที่ อายุยืนร้อยปีนะครับ อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ มาตั้งแต่โบราณนะครับ และผลิตผล จากต้นตาลนะครับ โดยเฉพาะน้ำตาลโตนดยังเป็นส่วนผสมที่สำคัญในการทำขนมหวานของเมืองเพชรนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียง ใน อดีตจนปัจจุบันนะครับ แล้วก็ จะเป็นศูนย์การเรียนรู้วิธีการปลูกเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีวิธีการขึ้น วิธีการ ทำน้ำตาลนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก อ่าต้นตาลนะครับ ก็มีอะไรมั่งนะครับ ก็จะมี ทำสามารถทำเฟอร์นิเจอร์ได้ทำเป็นจาวตาลเชื่อมนะครับ แล้วก็เป็นขนมตาล ข้าวเหนียวลูกตาลนะครับ ขนมโตนดทอดนะครับ แล้วก็เป็นทำเป็นแกงก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ด้านในก็จะเป็น ศูนย์การเรียนรู้นะครับ ภูมิปัญญานะครับ ก็จะมีเป็นสถานที่อบรมด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นลุงถนอมนะครับ เป็นพ่อของลุงอำนาจนะครับ ตอนนี้ลุงอำนาจก็ดูแลแทนพ่อแล้วนะครับ ก็เราเดินในสวนตาลก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็จะมีกิ่งตาลร่วงเป็นเรื่องปกตินะครับ เอ่อ อีกอย่างนึงครับ ก็มีใน สวนตาลลุงถนอมครับ ก็มีห้องน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆ ให้บริการเพื่อนๆดีมากเลยนะครับ มีห้องน้ำห้องท่านะครับ มีลานจอดรถ แล้วก็มีขนมให้เพื่อนๆซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของสวน สวนตาลลุงถนอมนะครับ ก็จะเป็นบริเวณกว้างๆที่ใช้งานจริงนะครับ ก็วันนี้มีปริมาณนักท่องเที่ยวก็มีจำนวนหนึ่งนะครับ ที่มาท่องเที่ยวกันครับ เพราะวันนี้ที่เรามาเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ตรงบริเวณทางเข้านะครับเพื่อนๆก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยนะครับทาง ขวามือนะครับ ก็จะมี ร้านก๋วยเตี๋ยวเผื่อเพื่อนๆหิวนะครับแล้วเราก็ถ้าเพื่อนตรงมาก็ตรงเข้าไปด้านในเลยนะครับ ถ้าตรงเข้าไปด้านในครับจะมี ลานจอดรถอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีตลาดเล็กๆอยู่เป็นตลาดการเกษตรนะครับ แล้วเราก็เดินเข้าไปชมวิวด้านในนะครับถ้าเพื่อนๆอยากกิน ขนมตาลนะครับ ก็ให้รีบซื้อหน่อยนะครับเพราะว่าขนมตาลมีจำนวนน้อยมากนะครับ เราก็ได้ไปซื้อมาแล้วนะครับแล้วเราค่อยมาถ่ายรูปนะครับ เราก็มาเดินชม ด้านในนะครับ ก็จะเป็นสวนตาล เรียงรายอยู่ด้านในนะครับเพื่อนๆต้นตาลที่นี่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับ เป็นวิวที่ถ่ายรูปสวยแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆมานะครับ ที่นี่สวนตาลลุงถนอมนะครับจังหวัดเพชรบุรีครับ และนี่ครับเป็นอุปกรณ์ในการทำมาหากินของคนที่นี่นะครับเพื่อนๆเป็นกระบอกที่ขึ้นไปเก็บน้ำตาลนะครับ ขึ้นไปสูงมากเลยนะครับเพื่อนๆ ในสวนของลุงนะครับก็มีเลี้ยงวัวไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบวัวน่าจะดูออกนะครับว่าสวยไม่สวยนะครับ เราพาเข้าไปถ่ายนะครับไม่รู้วัวดุหรือเปล่าถ้าวัวดุเราก็วิ่งนะครับ น้องวัวนอนเย็นสบายเลยนะครับ อ่าจ้องเราแล้ว สวัสดีครับ ผมมาเที่ยวนะครับอย่าทำอะไรผมนะครับ <laughs> น้องมองอะ มองเราก็วิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับเพื่อนๆ
ถ้าไม่นึ่งพรุ่งนี้บูด ไม่ต้องดิก็ต้มให้ระเหยไปอีก เพราะที่ลงจาก
เอาที่มันขึ้นมาแล้วมาต้มเลยเหรอ
จากเพราะว่าที่ลงจาก จากต้นมาหวานอ่อนๆ เวลาทำน้ำตาลสดถ้าเราต้มแค่สุกพอกินกับน้ำแข็งปั๊บมันก็จืด
เราก็เลยต้องเติม
ไม่ต้องเติมต้มให้ระเหยไปอีก
อ๋อให้มันงวด
อ่าถ้าเคี่ยวเป็นน้ำตาลปี๊บก็ต้มจากน้ำห้าหกลิตรให้เหลือหนึ่งลิตร เวลากวนเสร็จได้หนึ่งกิโล
ก็ ที่เรา ก็ที่เรารอนะครับ ว่าลุงจะปีนต้นตาลไหมวันนี้ลุงไม่ได้ปีนนะครับ เดี๋ยวเราจะปีนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าต้นตาลปีนยังไงนะครับ เราจะปีนสัก ยอดเลยนะครับ ก็ปีนสู้ลุงไม่ไหวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สวนตาลลุงถนอมนะครับ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรนะครับ ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปถัดไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย